คุณนกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มาเจอกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้ CNroof ครับพามาที่หมู่บ้านอะไรยังไง
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเขตธัญญะนะคะ หมู่บ้านพาโน่รังสิตวงแหวน
โอ้โหมาฝั่งที่เรียกว่าจะออกไปทางนครนายกประมาณคลอง 9 ได้ปะคลอง9 นะคือแถวเนี้ยละแวกเนี้ยครับหมู่บ้านใหม่ขึ้นเยอะมากและต้องบอกว่าเป็นบ้านที่สวยมาก
ใช่ค่ะประมาณคลองเก้า ค่ะ ใช่
อย่างตัวอย่างวันนี้คุณผู้ชมจะเห็นด้านหลังแล้ว
น่ารักมาก
สวยนะครับเป็นเขาเรียกว่าสไตล์บ้านแฝดปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็มีทั้ง2ไซส์นะ2ทรงเขาเรียก2ทรง
ค่ะ
แล้วสวยงามมากซึ่งวันนี้ครับท่านเจ้าของบ้านของเราเนี่ยนะก็เป็น FC ตัวยงเลย
ใช่ค่ะ
นะโอ้โหติดตามผลงานเรามาถึง3ปีแล้วแล้วก็ตัดสินใจและนอกจากนั้นได้ข่าวว่าเคยทำมาแล้ว
เป็นลูกค้าเก่าด้วยของบ้านอีกหลังหนึ่ง
ลูกค้าเก่าด้วย
อันนี้คือลูกค้าก็คือซื้อใหม่
หลังใหม่ นั่นแหละฮะเป็นไงฮะ <laughs> ทำหลังคาแล้วรวยฮะไปเดี๋ยวเราตามไปชมกันดีกว่าว่าหลังนี้ทำอะไรไปบ้างจ้ะ
ค่ะ
อ้าวเข้ามาดูเข้ามาดูแม่แห่ต้องบอกว่าสวยงามลงตัวมากๆดูดิครับคุณเวียนาฮะ
หนูชอบตรงที่ความโปร่งความโล่งสบายกว้าง
ดู เนาะ เขาเรียกว่าเดี๋ยวนะหลังคาแบบนี้มันยาวไปถึงหน้าบ้านนี่เขาเรียกว่าสไตล์อะไรนะ
ใช่แบบนี้ที่เราเรียกกันก็คือหน้าเต็ม
อ๋อหลังคาหน้าเต็มคือแบบนี้
ทำโรงรถบวกเทอร์เรสหน้าบ้านยื่นถึงรั้วเนี่ยระดับเดียวกันเป็นหน้าเต็ม
อ่ะมาข้างในนี้แล้วต้องบอกทรงหน้าเต็มแบบนี้ก็ตอบโจทย์เพราะตรงนี้เป็นโรงรถนะครับขอทราบพื้นที่ก่อนประมาณเท่าไหร่
ใช่ พื้นที่ตรงนี้นะคะโรงรถบวกเทอร์เรสหน้าบ้านอยู่ที่ประมาณ 31 ตารางเมตร
31 ตารางเมตร
ใช่ค่ะ
วัสดุมุงด้านบนเป็นอะไรครับ
วัสดุด้านบนลูกค้าเลือกใช้เป็นแผ่นเมทัลชีท PU FOAM หนา 1 นิ้วค่ะ
เพิ่มความสวยงามและลดเสียงด้วยนี่เลย
ค่ะลูกค้าก็เพิ่มในเรื่องของงานฝ้าระแนง
เพิ่มฝ้าระแนง
ใช่ค่ะ
ฝ้าระแนงที่เราเลือกใช้ยังเป็นของ
ของ SCG ค่ะ
ขนาด
ไม้ระแนง 3 นิ้ว
3 นิ้วนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเพราะว่าSCG
ค่ะ
นะครับเป็นสินค้ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับเราเลือกวัสดุที่มีมาตรฐานการใช้ฝ้าระแนงแบบไฟเบอร์ซีเมนต์นะก็ข้อดีคือไม่ผุแน่นอนนะฮะไม่ปวกไม่ลาไม่มอดที่สำคัญ
ใช่ค่ะ ค่ะ เลือกสีได้
นี่เลือกสีได้อันนี้ชอบมากนะครับเพราะว่าให้สีเป็นสีขาว
ใช่
นะครับแล้วก็เข้ากับตัวบ้าน
ใช้เป็นสี
โครงสร้าง
two-tone เดียวกันกับสีของตัวบ้าน
เนาะ เหมือนเลยต้องบอกว่าให้เฉดสีที่ใกล้เคียงมาก
ใช่
นะครับด้านโครงสร้างด้านนอกเราก็อีกสีหนึ่งส่วนข้างใต้ก็อีกสีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โครงสร้างเหล็กเราเป็นเหล็กใหญ่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ โครงสร้างเหล็กใหญ่เหล็กเบิ้ล2ชั้นนะคะ เหล็ก6กับเหล็ก4วางเทิร์นกันค่ะ
แล้วก็ ต้องบอกว่ามันเป็นเหล็กที่อวบอ้วนนะ
ใช่
ดูเต็มตามาก
อย่างโครงนี้เนี่ยก็คือเป็นเสาธรรมดา4นิ้วคูณ4นิ้วที่เราแถม เราดูกันเต็มๆหรือเห็นกันมุมกว้างแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้ดูเล็กไม่ได้ดูแบบ
อ๋อ อ่าฮะ ใช่ ใช่
กองแก๊ง
ต้องมองอย่างนี้คือพื้นที่บ้านแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเสา4x4เนี่ยมันจะลงตัวอย่างเช่นมันไม่เกะกะนะครับเวลาถอยเข้าถอยออกรถนะบางทีเสามันใหญ่ไปบางทีอาจจะบังหน้าบ้านด้วย
ค่ะ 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 อ ยู่อย่างที่บอกว่าอยู่ที่ดีไซน์หน้างานอย่างเช่นบ้านหลังเนี้ยก็คือระยะยื่นไปหารั้วเนี่ยเขาอาจจะได้พื้นที่น้อยหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการประหยัดพื้นที่ตรงเนี้ย
อือหือ
ก็คือใช้เป็น4x4ของเราเนี่ยก็คือทั้งสวยงามและใช้งานได้
แถมกี่ต้นเห็นบอกแถมเนี่ยตอนนี้เรามีลงแถม2ต้นก็คือ1ต้น2ต้น
แถม2 ต้น ค่ะ ค่ะ
3ต้นอันนั้นก็เพิ่มไปแต่งงอ่ะอันนี้อ่ะมันมีฐานล่างไหม
ค่ะ ในหน้าเต็มของเรานี้นะคะเสา3ต้นริมนอกใช้ฐานรากลงเข็มเป็น1ต้น
อ่าฮะ
สุดท้ายซึ่งเขาเป็นพื้นที่ดิน
อ๋อ
ก็เลยต้องมีฐานรากเพิ่มเติม
โอเค ไป
ค่ะ
ดู ตรงนี้นี่เองนะครับ
ใช่แต่ว่าถ้าลงรถเนี่ยลูกค้าวางไว้บนปูนลงรถของโครงการได้เลย
อืม
ค่ะ
เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าตรงนั้นอ่ะมันอยู่บนปูนอยู่แล้วไม่ต้องใช้เสาเข็มใดๆ
ใช่ค่ะ ใช่
พอตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ดินอย่างที่คุณนกเคยบอกว่า
ใช่เราก็ต้องทำฐานราก
ฐานราก
ค่ะ
เราใช้เสาอะไรครับ
อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมขนาด3เมตร
โอ้หกเหลี่ยม3 เมตร
ใช่ค่ะ
ก็เพียงพอแล้ว
ใช่ค่ะก็คือของเราเนี่ยก็คือเป็นหกเหลี่ยม3เมตร2ต้นคู่
นะครับ อืม
ค่ะลงเป็นลงคู่ค่ะแล้วก็มี footing ตอม่อให้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือจบตามนี้เลยนะ
ค่ะอยู่ในราคา
ถ้าเพิ่มเสาเข็มอะ
เสาเข็มหกเหลี่ยม3เมตรอยู่ที่หลุมละ 3,500 ค่ะ
ตีสัก3,500เพิ่มมาอีกนิดนึงเพื่อความมั่นคงนะแข็งแรงนะฮะถือว่าดีแล้วก็มีหน้าบ้านที่ตอบโจทย์อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
นะครับบ้านหลังเนี้ย
ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีการลงเข็มไปแล้วส่วนในส่วนด้านข้างนี่ทำอะไรไปครับ
ค่ะก็คือหลังนี้นะคะลูกค้าทำเป็นรูปตัวยู
อ๋อ
หน้าบ้านข้างบ้านแล้วก็หลังบ้าน
อ๋ออ้อมไปเลย
ใช่ในส่วนตรงนี้ที่เราพามาชมเนี่ยก็คือเป็นส่วนด้านข้างของบ้าน
นี่แหละเป็นเมทัลชีท PU ด้วยแล้วก็มาในแบบเขาเรียกนะแขนค้ำเอ้ยทรงนี้น่ารัก
ใช่ เป็นแขนค้ำค่ะ
เก๋
ก็คือของลูกค้าในส่วนของตรงนี้ลูกค้ายื่นน้อย
อืม
แขนก็ใช้แบบนี้ได้
คือต้องบอกว่าถ้ายื่นน้อยๆอ่ะโครงแขนอ่ะมันก็จะสั้นน่ารักนะดูตะมุตะมินิดหนึ่งนะฮะถ้ายื่นยาวไปก็แขนจะมาแบบนี้ไม่ได้ละ
<chuckles> ใช่ ใช่ ก็อาจจะต้องบังคับใช้หรือว่าแนะนำให้เป็นอีกแบบนึงเพื่อ่
ใช
ในเรื่องของการรับน้ำหนักที่ดีขึ้น
ใช่คุณผู้ชมอย่าลืมนะพวกแขนค้ำพวกนี้มันไม่มีเสาเพราะฉะนั้นมันมีน้ำหนักโหลดจาก water load เวลาฝนตก
ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ค่ะ
water load คือฝนตกนะครับน้ำไหลจากด้านบนลงจากด้านล่างหลังคาด้านบนตกลงมามันก็เรียกว่า water load นะครับเพราะฉะนั้น water load เนี่ยมันก็จะมาระบายลงออกกับรางน้ำขนาด6 นิ้ว
6 นิ้ว
นะเหมือนเดิมก็เรียกว่ารางใหญ่พอรับ water load ก็มาทำให้ระบายได้ทันทำให้น้ำไม่ขังนั่นเองนะพอน้ำไม่ขังเกิดอะไรขึ้น
ใช่
น้ำหนักหลังคาก็จะไม่ต้องมารับน้ำไม่แอนไม่มีนะ
ไม่ต้องรับภาระไม่ต้องรับน้ำหนักมากเกินไป
นี่แหละนี่แหละนี่แหละอันนี้เป็นอีกหนึ่งนะเขาเรียกว่าทุกอย่างมันมีการออกแบบและดีไซน์คำนวณไปแล้วนะครับแหมต้องบอกว่าบ่อปลาก็น่ารักเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ตรงนี้ที่เขายื่นน้อยเนื่องจากว่าเดี๋ยวเขาจะจัดสวนแล้วก็เลี้ยงปลา อะไรอย่างเงี้ยก็คือกิจกรรม
อุ้ยน่ารัก
น่ารักของเขา
ตะมุตะมิมาก
<laughs>
มาถึงที่ทุกคนรอคอยนะครับคุณนกอย่างน้อยเราอยากรู้แล้วว่าค่าใช้จ่ายงบประมาณของหลังเนี้ยประมาณเท่าไหร่
ค่ะ งบประมาณนะคะที่เราพาชมทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ 145,000 บาทค่ะอย่างโครงหน้านะคะเมทัลชีท PU FOAM บวกงานฝ้าระแนงจะอยู่ที่ 3,300 ต่อตารางเมตรค่ะ
3,300 บาทต่อตารางเมตรได้ฝ้าระแนงดีๆมาตรฐานจาก
ใช่ค่ะ
SCG ไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างละกันของบ้านนะครับคือใครที่มีบ้านลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเราพามาชมแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะครับและที่สำคัญครับความสวยลงตัวแบบนี้นะครับด้วยช่างที่มีประสบการณ์จาก CNroof
ค่ะ
เรามีทีมงานนะครับทีมช่างเป็นของเราเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ เรื่องเทเรื่องทิ้งหน้างานนะจ๊ะใครที่สนใจอยากปรึกษาหลังคาเราไปติดต่อเราได้ที่ไหน
ค่ะ ติดต่อสอบถามดูผลงานเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook CNroof รับทำหลังคาค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นช่องทาง Line ID Line จะเป็น @cnroof ค่ะ
@cnroof นะครับลองเข้ามาครับแล้วก็ใครที่อยากจะดูตัวอย่างผลงานครับลองเข้าไปดูได้ที่ YouTube นะครับแล้วก็มี
YouTube
TikTok ด้วยเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ลองติดตามดูได้ทุกช่องทางนะครับในแพลตฟอร์มของเรานะครับยังไงครับ
TikTok ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามวันนี้ครับคุยง่ายๆสบายๆครับต้องขอขอบคุณลูกค้าใจดีด้วยนะครับน่ารักจริงๆครับที่เป็นลูกค้าของเราวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายไป
ค่ะ ไปแล้วเหรอ
จะไปเล่นน้ำตก นครนายก